เอแฮมวัยรุ่น หาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ เอาเลยครับ ถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกตรงที่นี่เลยครับ มารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ วี ไอ พี Server เราที่ rate แปดเลย เอาละครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ เราจักรพรรดิเงาทุกท่าน แล้ววันนี้อยู่กับผมทูตสวรรค์ note channel บุคคลที่เขาเรียกได้ว่าร้อยจักรพรรดิทั้งสิบมารวมตัวกันก็สู้กูไม่ได้อันนี้ก็เวอร์ไปเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Solo Blox นะครับ Leveling จากมังฮวาเรื่อง Solo Leveling นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะแบบน่าจะเคยอ่านเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะทำเป็นอนิเมะแล้วนั่นเอง ผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะต้องชอบเกมนี้อย่างแน่นอนสำหรับใครนะครับที่กำลังดูเอาละครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ปิดตัวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้มาเปิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ก็กี่วันนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ห้าวันนะครับคุณผู้ชม กูอยู่มหาลัยแล้วกูยังนับเลขด้วยนิ้วอยู่เลยเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีให้คุณผู้ชมนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเป็นคลาสอะไรนะครับ มี Swordsman แล้วก็จะมี Assassin เหมือนพระเอกเลยนะครับ แล้วก็มี Magic มี Tank มี Healer แล้วก็มี Archer นะครับ เป็นพลซุ่มยิงเนาะ เอาจริงๆถ้ากูมีเพื่อนเล่นเยอะๆกูก็อยากเล่นเป็น healer นะเว้ย กูอยากแบบความรู้สึกแบบไม่ต้องไปลุยข้างหน้าเองอะ่ะ กูไม่อยากตายนะครับ ใน part นี้ผมก็จะเล่นเป็น Assassin นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวได้ด้วย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ในภาพในเกมก็จะแบบเป็นประมาณนี้แหละเนาะ ภาพมันก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ เออเขาเรียกว่าหมอกหมอกจางนะครับ อันนี้มันคือหิมะหรือเปล่า แล้วก็เมื่อเข้าเกมมาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเกิดในสมาคม hunter นะครับแห่งนี้เว้ย อันนี้คือสมาคม hunter เกาหลีนะน่าจะใช่นะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าพวกตัวรับ quest นะครับ สวัสดีเพื่อนตอนนี้เนี่ยเรากำลังขาดแคลน hunter นะเนื่องจากว่า gate เดี๋ยวปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย คุณต้องการที่จะเข้าร่วมกับพวกเราในครั้งนี้หรือไม่ อันนี้คือแบบว่าสมัครเป็น hunter นะครับคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกเป็น hunter ได้หรือไม่ ส่วนกูนั้นใช่ ก็เลือกเป็น hunter ได้เลยนะครับ แล้วไงต่อ ฮัลโหล และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบในเกมนี้ก็คือ มึงจะมีปุ่มปิดเพลงไว้ทำไมในเมื่อมึง มึงปิดไม่ได้เนี่ย กู dislike แม่ง อ่ะนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ gate นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ warp ไปต่อสู้กับ gate ใน rank ต่างๆได้นะครับ ก็จะมี rank E rank C rank B rank A นะครับ แล้วก็มี red gate ที่ปรากฏอยู่นะตอนนี้เนาะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่านะครับเขาจะบอกว่าประตู red gate เนี่ยเป็นประตูที่อันตรายนะครับ เราไม่ควรที่จะเข้าไปเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะ spawn gate นะครับ ก็คือต้องเสีย ห้า ล้านเยนใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับ ที่ซื้ออุปกรณ์ของ hunter โอ้โห ราคา ห้าพัน เยน ก็จะมี rank ที่ต่างกันออกไปนะครับ อันนี้เป็นชุดเกราะกอบลินใช่ไหมเนี่ย คือชุดเกราะแม่งเท่มากนะครับ แล้วก็จะมีของที่เราต้องไปหาที่ใน dungeon อีกด้วย นี่ไง อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ ราคา หนึ่งพัน เยน ตอนนี้เราเล่นเป็น assassin นะครับ เราต้องซื้อมีดสั้นนะครับ แต่ติดอยู่อย่างเดียวไม่มีเงิน ให้คุณ hunter ให้คุณ hunter dungeon กำลังจะ spawn ในไม่ช้านี้ ได้โปรดเคลียร์ประตู rank E และฉันจะให้รางวัลกับคุณ นะพอรับ quest มาเราก็จะได้ quest มานะครับกำจัดกอบลิน และนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยทูตสว่างนั่ง wheelchair กูอย่างชอบ what the fuck เฮ้เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะออกไปทำภารกิจกันเลยนะครับ ตอนนี้คือเราต้องหาเงินเพื่อซื้ออาวุธเมื่อกี้ก่อนนะครับ ในราคา หนึ่งพัน เว้ย ตอนนี้คือกูไม่มีเงินสักบาท มีร้อยหนึ่งอะ น่าจะซื้อขนมจีบไว้กินได้สักสิบลูก เอาละครับ อันดับแรกนี่ก็ต้องวิ่งมาทางนี้นะครับ ถามว่าพี่เคยเล่นมาก่อนหรือไม่ ไม่เคยครับ ดู YouTube เอา เอาละครับ ก็วิ่งมาด้านนี้เลยนะครับ เฮ้ย มี gate rank E เกิดขึ้นด้วย คือพวก gate เนี่ยมันจะเกิดแบบว่า ทั่วเลยนะครับ แล้วมันจะสุ่มเกิด แล้วตอนนี้ gate มันก็หายไปแล้ว ใครแม่งเคลียร์ gate วะ ว่าจะเก็บไว้เคลียร์เองสักหน่อยนะฮะ ไม่ได้ละ มาแล้วครับ มาทำ quest แล้วครับ คุณลุง โอยาชิ นี่ก็จะเหมือนว่าเป็นการทำ quest นะครับ เริ่มต้น ไม่ใช่ลุงนี่นา อืม กูว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างวะ เหมือนอะไรวะ กระรอกเหรอกระต่าย บูลลี่เหรอ นะครับ คุณผู้ชมก็นี่ครับเขาจะบอกว่า เอ้ย can you do me แล้วทำไมกูต้องดูมึง เอ้า เฮ้ย พอดีว่าเหล็กที่ไซต์ก่อสร้างไม่พอน่ะ ไปหาพ่อของฉันเพื่อบอกเขาหน่อยได้ไหมล่ะ แล้วฉันจะให้รางวัลกับนาย เค เอาจริงแอบเหมือนว่ากูเป็นเด็กส่งของอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กูว่าก็ใช่แหละ <sighs> จะเอาอะไรมากนะครับ rank E ในโลกของ solo leveling นี่ไม่ต่างอะไรจากขยะเปียกนะครับ พวก hunter มักจะดูถูก มาแล้วครับ มาแล้วครับคุณพ่อ โอยาชิ จริงเขาควรจะโทรมาหาฉันนะเนี่ย นั่นดิทำไมมึงต้องให้กูมานี่นะ แล้วเขาก็บอกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีพนักงาน คุณช่วยไปเอาแท่งเหล็กแล้วไปส่งให้เขาได้ไหม ได้เลย ชัวร์ เอาละครับ นี่ก็คือแท่งเหล็กนะครับ โอ้โห กระจัดกระจายมาก เก็บแป๊บ อึ๊บ นะครับ ต้องใช้กี่อันวะเนี่ย สอง มาส่ง quest ครับ เออ เร็วห้า แล้วเงินกูล่ะ yes หนึ่งพันแล้ว ได้เวลากลับมาที่สมาคม hunter นะครับ แล้วก็ได้เวลาซื้อแล้ว เย้ เอาชิ้นแรกในชีวิต มีสัตว์ assassin นี่แน่ เรียบร้อย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ <coughs> มีสัตว์ของกู มีสัตว์ระดับคุณภาพดี หยินเดชทำไมมันกากอย่างนี้ ตั้งพันบาทเลยนะเว้ย ฮัลโหลครับคุณพนักงาน มีสัตว์ราคาตั้งหนึ่งพันทำไมมันกากขนาดนี้ ผมจะฟ้องคุณ คุณลูกค้าครับ อันนั้นถูกที่สุดของเราแล้วนะครับ นี่คุณจะบอกว่าผมจนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชม ผมเจอ gate rank E โอ้โห กูทำงานเป็นกรรมกรมาตั้งนานในที่สุดกูได้ลง gate แล้ว เฮ้ย ไม่มีใครเฮ้ย เดี๋ยวมันแย่ง gate กูรีบเข้าแบบเอาละครับ คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาแล้วฮะ ผจญภัยใน gate ครั้งแรกในชีวิต เอาละครับ คุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาใน gate ครั้งแรกแล้วนะฮะ ก็ต้องเตรียมอาวุธกันก่อนเลย และที่สำคัญนะครับ การอัพ stat นะฮะ ตอนนี้ผมอัพ AGI นะครับ ไปที่ศูนย์กูยังไม่อัพเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันมีการบวกเพิ่มขึ้นมาจากอาวุธนะครับ บวกห้า ผมจะอัพเนื่องจากว่าเราเป็น class assassin นะครับ เราก็จะอัพ strength ไปที่ ห้า AGI นะครับ ค่าหลบหลีกความพลิ้วไหวผมให้ห้าครับ ที่เหลือใส่ไปที่ strength เลยแล้วกันนะครับปุ๊บเฮียขี้เกียจคิดแล้วไง <laughs> เอาละตอนนี้ก็มี AGI นะครับสิบ strength สิบ speed หกโอ้โห dungeon แม่งโคตรเท่อันนี้เหมือนว่าจะเป็น gate นะครับ gate rank E ซึ่งน่าจะเป็นกอบลินนะครับอย่างที่เราได้รับ quest มาเห็นไหม เราต้องกำจัดกอบลินนะครับ ซึ่งทางแต่ละทางเนี่ยเป็นแบบเขาวงกตจะชัดเลยเว้ย โอ้โหแล้วน่ากลัวมาก ไปทางไหนดีวะเนี่ย อันนี้อ่ะ ว้าวไอ้ยังกอบลินเฮ้ยสัตว์กันกันไว้ก่อน กันไว้ก่อนอ่ะแล้วทำอะไร เดี๋ยวแต่กอบลินทำเหี้ย กอบลินทำอะไร เอ้าตีกูดิโอเคตีละกูซัดกูซัดกูซัดนี่มามาดิมามามา hunter rank มันเจ็ด rank E เจอ hunter rank E อย่างกูก็ไปนี่แน่นะครับ ไม่ได้อัพเลือดมาเลยอะแต่ว่าเราก็ถึกพอแล้ว นี่โอ้โหถ้างั้นก็มาเริ่มเคลียร์กอบลินให้หมดเลยแล้วกันมาอืมอืมอืมมาดิกูเริ่มเคลียร์ก่อนเลยเอามึงก่อนเลยอืมอืมอืมโอ้โหระบบการต่อสู้สู่สมจริงนี่แน่นี่นี่นี่โอ้โหฟันไม่โดนเลยโอ้โหโดนทุกดอกโดนอากาศเนี่ยนี่แน่นะครับโหเหลือกี่ตัววะเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องรวบรวมพวกคริสตัลด้วยนะครับเพื่อเอาไปขายกับสมาคม hunter นะครับงั้นก็ลุยลุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามัดมัดมัดรวมกันเลยก็ได้นะผมคือ hunter rank E ที่แข็งแกร่งที่สุดนะโอ้โหมัดรวมเลยน้องมัดรวมขอมัดรวมไงมัดรวมไปเลยโอ้โหกูเกือบตายทีเดียวกูจุกเลยวะ เฮ้ยทีละตัวทีละตัว บังอาจฆ่าประชากรเผ่าพันธุ์มนุษย์นี่แน่นะครับ ถ้าเราไม่ฆ่านะครับมันก็จะฆ่าเรา มาละอึ๊บนี่แน่มา โอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวกูว่าเข้ามาลึกขึ้นมันมันมันยิงอันตรายแล้วอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็บินเล่นกาม น้องโอ้โหตัวยังใหญ่ ถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวกูอัพอัพ stat ไม่มี point เหลือเลย หรือว่าเจ็ดโอ้โหตัวมันใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวไอ้มันโอ้ตัววิ่งอย่างเร็วเลยน้องโอ้กูไม่ไหวแล้วหนีไม่ได้โอ้เวลยี่สิบ กูว่าแล้วว่าทำไมในเรื่อง hunter rank E ไม่ควรเคลียร์เกรด rank E คนเดียวอืมแต่ว่าต้องสู้สู้โอ้ยได้อยู่เนี่ยโอ้ยได้อยู่มาดิมาดิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยทำไมมันกากอ่ะโอ้ยอู้ตีแรงอู้ตีแรงมากสวย โอ้โห ตัวยังใหญ่นะครับเราวิ่งหนีไม่ทันแน่ต้องสู้อย่างเดียว แต่ถ้าล่อมาสองตัวนี้ตายแน่นะครับต้องเว้นระยะให้อีกตัวนิดนึงมันไม่ใช่กอบลินธรรมดา โอ้ยทางมันน่ากลัวอยู่ดีมันก็ยาวทางยาวแบบไม่มีกอบลินโผล่มาเลยสักตัว เออ กลัวห้องบอส ห้องบอสจริงปะเนี่ย <gasps> ไอสัตว์บอสจริง โอ้โห แล้วบอสของกอบลินคือตัวอะไรวะน่ะ และสิ่งสิ่งที่ต้องระวังคือบอสรวมอยู่ในสเกลอีกห้าตัวแต่ว่าอีกสี่ตัวอยู่ไหนนะฮะตอนนี้นั่นไง ต้องโอ้โหต้องเก็บทีละตัวก่อนนะฮะต้องเก็บเป็นผู้สมุนก่อน ถ้าเข้าไปทีเดียวกูว่ากูเละอันนี้เละจริง อันนี้มันก็เติร์ดติดมันก็เติร์ดขึ้นมาสิ โอ้ย โอ้โหมันมันไส้จริง เออ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มใกล้เคลียร์ได้ทุกตัวแล้วนะฮะ แจมเลยอย่างนี้โอ้โหกล้ามมันยังใหญ่อะมึงดูกล้ามมันดิ <laughs> อันนี้กอบลินอัศวินนะฮะ อันนั้นก็เป็น Goblin King ก็หรอ น่าจะ King Goblin นะครับราชากอบลิน คือเห็นกล้ามมันแล้วแบบน้ำลายไหลเลยค่ะ อึบนี่แน่เอาละครับเคลียร์หมดละเหลือมันตัวเดียวแล้วครับ ไม่เราก็มันแล้ววะโอ้โห โอ้ my god Goblin Ranger โอ้ my god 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 กูซัดกูซัดยับโอ้โหโอ้ยเวลห้าสิบเลยเหรอก็มาดิครับเอาจริงกูไม่ให้มึงตีกูหรอก มันกากจังวะไอ้กูสาตื่นเต้นโอ้อะไรที่กูตื่นเต้นไม่นี่คืออะไรนี่คืออะไรอยู่เนาะนี่คืออะไรนี่คืออะไรกูซัดกูซัดยับกูไม่ให้มึงตีกูได้ขาด <laughs> ผมว่า คือไอ้กอบลินอัศวินเมื่อกี้ตีผมทีละสามสิบนะครับไทยนี่ตีกูน่าจะแปดสิบด้วยโดนสามทีกูจะดองคีแล้วกูไม่ยอมไปขาดกูไม่ยอมไปขาดตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะเป็นแบบเหมือนเป้าให้กูฟันเล่นๆน่ะ เหมือนซงจินอูตอนบวกกับไอ้ออกนะฮะอือชิวเลยว่ะ มันใช่ Goblin Ranger ป่าวะผมอ่านไม่ถนัดอะแล้วมึงดิ ตายไปเถอะเจ้ากอบลินตายไปเถอะอือ เออ ไอพวก Hobgoblin นี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับเวลสิบเคลียร์ dungeon เรียบร้อย แล้วคริสตัลมันเก็บตรงไหนวะเนี่ยเรียบร้อยครับตอนนี้ gate ก็จะกำลังจะปิดตัวลงนะครับเราต้องรีบออกไปจากตรงนี้แต่ผมไม่สามารถเก็บคริสตัลได้อ่ะ เออนะครับไปเถอะ <laughs> กว่าละไป เอาละครับตอนนี้ก็กลับมาที่โลกปกติเรียบร้อยนะครับพร้อมกับรางวัลนะครับเงิน สี่พัน บาทนะฮะพร้อมกับเลเวลสิบ ผมว่าเลื่อนมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เอาละครับก็ใน part นี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วน item ใน dungeon ก็ไม่ drop อะไรนะครับตอนนี้เราก็มาเกิดที่สถานีรถไฟนะครับเอาละครับใน part นี้ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมคิดว่าเกมนี้สนุกมากเลยนะครับอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะเกมเปิดมานานแล้วล่ะ